พุทธวจนะเปิดธรรมที่ถูกปิด ดูก่อนคหบดี ท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้เถิด ดูก่อนคหบดี เพราะฉะนั้นแล ท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า อารมณ์ใดที่เราได้เห็น ได้ฟัง ได้ทราบ ได้รู้แจ้ง ได้แสวงหา ได้พิจารณาแล้วด้วยใจ เราจะไม่ยึดมั่นอารมณ์แม้นั้น และวิญญาณที่อาศัยอารมณ์แม้นั้นจะไม่มีแก่เรา ดูก่อนคหบดี ท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้เถิด เมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวอย่างนี้แล้ว อนาถบิณฑิกะคหบดี ร้องไห้ น้ำตาไหล ขณะนั้นท่านพระอานนท์ได้กล่าวกับอนาถบิณฑิกะคหบดีดังนี้ว่า ดูก่อนคหบดี ท่านยังอาลัย ใจจดใจจ่ออยู่หรือ ข้าแต่ท่านพระอานนท์ กับผมมิได้อาลัย มิได้ใจจดใจจ่อ แต่กับผมได้นั่งใกล้พระศาสดา และหมู่ภิกขุที่น่าเจริญใจมานานแล้ว ไม่เคยได้สดับธรรมมีกถาเห็นปานนี้ ดูก่อนคหบดี ธรรมมีกถาเห็นปานนี้ มิได้แจ่มแจ้งแก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวห่มขาว แต่แจ่มแจ้งแก่บรรพชิต ข้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอธรรมมีกถาเห็นปานนี้ จงแจ่มแจ้งแก่คหบดีผู้นุ่งขาวห่มขาวบ้างเถิด เพราะมีกุลบุตรผู้เกิดแล้วมีกิเลสธุลีในดวงตาน้อย จะเสื่อมคลายจากธรรม จะเป็นผู้ไม่รู้ธรรม โดยมิได้สดับ ครั้งนั้นแล ท่านพระสารีบุตร และท่านพระอานนท์กล่าวสอนอนาถคหบดี ด้วยโอวาทนี้แล้ว จึงลุกจากอาสนะหลีกไป ตอนนั้น อนาถบิณฑิกะคหบดี เมื่อท่านพระสารีบุตร และท่านพระอานนท์หลีกไปแล้วไม่นาน ก็ได้ทำกาลกิริยา เข้าถึงชั้นดุสิตแล ครั้งนั้นล่วงปฐมยามไปแล้ว อนาถเทพบุตรมีรัศมีงาม ส่องพระวิหารเชตวันให้สว่างทั่ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีอย่างที่ประทับ แล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พอยืนเรียบร้อยแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระเจ้าด้วยคาถาว่า พระเชตวันนี้ มีประโยชน์ อันสงฆ์ผู้แสวงบุญอยู่อาศัยแล้ว อันพระองค์ผู้เป็นธรรมราชาประทับ เป็นที่เกิดปีติแก่ข้าพเจ้า สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ด้วยธรรมห้าอย่าง คือ กรรมหนึ่ง วิชาหนึ่ง ธรรมหนึ่ง ศีลหนึ่ง ชีวิตอุดมหนึ่ง ไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยโคตรหรือทรัพย์ เพราะฉะนั้นแล บุคคลผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตน พึงเลือกเฟ้นธรรมโดยแยบคาย จะบริสุทธิ์ในธรรมนั้นได้ด้วยอาการนี้ พระสารีบุตรนั้นแล ย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ด้วยศีล และความสงบ ความจริง ภิกขุพูดถึงฝั่งแล้ว จะยากยิ่งถึงท่านพระสารีบุตรนี้